สวัสดีครับทุกคนวันนี้เพื่อนจะมาเล่านิทานที่เกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับ มีชื่อเรื่องว่า กาลเวลากับความรัก เรื่องราวนะครับมีอยู่ว่ามีลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับเขาก็มีความสงสัยนะครับ แล้วก็ถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับ เรามีวิธีการหาคู่แท้ได้อย่างไรเหรอ เมื่ออาจารย์ได้ยินอย่างนั้นนะครับ อาจารย์ก็เลยบอกว่าเรื่องนี้ จะพูดว่าเป็นเรื่องง่ายก็ง่ายนะ จะพูดว่าเป็นเรื่องยากก็เรื่องยาก เอาอย่างนี้ละกัน ที่หลังบ้านของอาจารย์เนี่ย มีสวน ต้นไม้อยู่นะ แล้วในสวนเนี่ยมันก็จะมีดอกไม้อยู่ ให้เจ้าเนี่ยเดินตั้งแต่ต้นสวนนะ จนถึงปลายสวน เสร็จแล้วก็ให้เดินกลับมา โดยระหว่างนั้นน่ะ ระหว่างในสวนของอาจารย์เนี่ยมันจะมีดอกไม้สวยๆหลายดอกเลย ถ้าเจ้าเดินไปปุ๊บเนี่ยเจ้าชอบดอกไหนเนี่ยหยิบขึ้นมาได้นะ ดอกเดียว แต่ก็มีข้อแม้นะ เมื่อเจ้าหยิบดอกดอกนั้นขึ้นมาแล้ว ข้างหน้าเจ้าไปเจอดอกไม้ที่สวยกว่า เจ้าห้ามเด็ด เพราะถือว่าเจ้าเด็ดแล้วดังนั้นเด็ดได้ดอกเดียว ห้ามมีการเปลี่ยนใจห้ามเอาเฮ้ยเด็ดตรงนี้แล้วปล่อยวางนี้แล้วมาหยิบตรงไหนไม่ได้ อ่ะเจ้าลองไปทำดู เมื่อลูกศิษย์ได้ยินอย่างนั้นนะครับ ลูกศิษย์ก็เลยเดินไปนะครับปึ๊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 บนะครับตั้งแต่ต้นจนปลาย เสร็จแล้วนะครับ ก็ปึ๊บกลับมานะครับ เข้ามาที่บ้านอาจารย์ อาจารย์ก็เลยถามว่า ข้าขอดูหน่อย ดอกไม้ที่เจ้าหยิบอ่ะ ลูกศิษย์ก็บอกว่า ผมไม่ได้หยิบมาเลยครับอาจารย์ อาจารย์ก็เลยถามว่าทำไมล่ะ ก็ ผมเลือกไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเห็นว่าเฮ้ยเจอตรงเนี้ย เห็นดอกไม้สวย ผมก็คิดว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันอาจจะมีที่สวยกว่า พอถึงข้างหน้านะผมก็ดูอีกว่าเอ้ยข้างหน้ามันก็ได้มีสวยกว่าเรื่อยๆ จนสุดท้ายอ่ะผมเดินไปจนสุดสวนครับอาจารย์ แล้วผมไม่ได้หยิบ จากนั้นผมก็เลยกลับมา อาจารย์ก็เลยบอกนะครับว่านี่แหละ การหาคู่แท้ก็เป็นอย่างนี้แหละ เมื่อเจ้าเจอ สิ่งที่คิดว่าดีอ่ะเจ้าจงตัดสินใจ แล้วจง ยึดถือกับมัน ถ้าเกิดเจ้ามีความลังเลเห็นไหม เจ้าก็จะไม่ได้เจอคู่แท้สักที คนที่เขาไม่เจอคู่แท้น่ะก็คือคนที่เขามีความลังเล คิดว่าข้างหน้าเนี่ยจะเจอสิ่งที่ดีกว่า ดังนั้นเนี่ยเขาเลยไม่เลือก โอเคครับ นิทานเรื่องนี้ก็จบไปในเพียงเท่านี้นะครับ เห็นไหมครับว่าการเลือกคู่แท้นะมันก็ต้องมีความชัดเจนนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีความชัดเจนนะครับ มันก็ไม่มีทางเจอได้นะครับ รวมถึงนะครับ เมื่อเราเจอแล้วนะครับ เราก็ต้องมีความยึดมั่นนะครับ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ก็จะเป็นแบบคนไทยครับ แบบว่ามีคำพูดใช่ไหมครับว่ายามรักหวานนะครับ น้ำต้มผักที่ว่าขมก็หวานได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนอกจากคุณมีความสามารถในการตัดสินใจนะครับ ที่เด็ดขาดแล้วคุณยังต้องมีความมั่นคงนะครับ มันถึงได้เป็นคู่รักที่แท้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราดูนะครับในทีวีหลายคู่นะครับที่ ออก Club Friday นะครับ ออกเจาะใจนะครับ เห็นไหมครับว่าเฮ้ยมันก็มีการทะเลาะกันนะครับ มันก็มีการอะไรกันบ้าง แต่ว่าสุดท้ายนะครับ การยึดมั่นนะครับ แล้วก็ความอดทนนะครับ แล้วก็การยอมฝ่าฟันสู้ชีวิตและอุปสรรคความรักไปด้วยกันนะครับ เพราะทุกคู่มันมีปัญหาเรื่องความรักอยู่แล้วล่ะทำให้เขาเป็นคู่แท้ของกันและกันนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็คือ แง่คิดดีๆในเรื่องของความรักนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความรักที่สมหวังกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้พี่ก็ฝากแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถกด Subscribe ติดตามพี่อันได้นะครับ ก็จะมีเรื่องราวดีๆอย่างเงี้ยเล่าสู่กันฟังนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม